สวัสดีครับวันนี้ร้าน 666 Store จะมารีวิวโปรไม้ดูดหัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย ใส่คีย์เลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วกดโอเค พอมาหน้าต่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะให้เลือกว่ากดค้างหรือว่ากดเปิดปิดนะครับ ผมแนะนำให้กดค้างดีกว่า หัวจะได้ไม่ลอยนะครับ อันที่สองคือมันโดนเช็คง่ายอ่ะ ผมใช้เป็นอันแรกดีกว่า หัวไม่ลอยนะครับ อันแรก โอเคครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ
Perfect smile Stop turning need you by my side
แล้วก็ใส่คีย์แล้ว
Till the morning, baby, hold my hand.
ผมจะใส่เป็นตัว E นะ โอเค
When I'm falling, I'm still waiting, shorty calling. Perfect smile Won't stop turning, need you by my side Till the morning, baby, hold my hand. When I'm falling, I'm still waiting, shorty calling. Baby girl, tonight, can you stay with me? Or we on the fast car ride round my city. พยายามจะทำทุกวันให้มันเป็นวันที่ดี ผมอยู่กับแก๊งมันเองแซบลองนี้ you be my lily ไม่ต้องห่วงว่าผมจะมีใคร Smoking cannabis วันที่ชีวิตไม่มีอะไร คนธรรมดามีดีมีร้ายโปรดเธอกอดกับฉันให้เหมือนวันสุดท้าย
ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อดีของการกดค้างก็คือหัวจะไม่ลอยนะครับ
The lights
คือเล่นเนียนๆเลย
die. Who